สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะออกทริปกันนะคะ โดยการที่เราจะไปที่ไหนนะ เมืองกาญใช่ไหม
ใช่กาญจนบุรี
ที่ ใช่ค่ะ เป็นที่บ้านอีต่อง เหมืองปิล็อก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นสะพานมอญ
สะพานมอญ
ใช่ เราจะไปดูว่าตอนนี้อากาศมันเข้าหน้าหนาวแล้วว่าที่นั่นหนาวไหม
ปลายฝนต้นหนาว
ใช่ คอยดูกันนะคะว่าหน้าหนาวของเทียมบ้านอีต่องกับสะพานมอญจะเป็นยังไง เย
เราติดตามกันนะครับ
้
Life can get busy, life can get tough.
แกงเอา
Hold on to me, baby, I know we'll have enough
คนขายซะก่อน
love to fill us up if we keep on doing all the
ขนมจีนเอา
อ๋อ
little stuff like
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มัน
kissing in the kitchen, dancing on the hardwood, spending all nights wishing on the stars. Oh, and I pull one down for you if I could.
เรามาถึงแล้วนะครับป้าย ปิล็อก
Drinking wine on the back
ป้ายปิล็อกนะครับ
spending our mornings
300 กว่าโค้งรอเราอยู่
ใช่ เราจะไปเมืองด้วย
ยังไม่เจอสักโค้ง
<laughs>
ไก่บ้าน
แล้วแต่ว่าจะ
ไก่ไม่เหนียว
ผัดชาชูชี
พัชชาพัชชา
ผัดชา
<laughs>
ผัดชา สามอย่างพอไหม
จะสั่งไข่เจียว
มีผักกูดผักกูดน้ำมันหอยก็ได้ครับยำก็ได้ครับ
ผักกูดทำอะไร เอาครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะ
ผักกูดต้มยำไก่บ้านเรา
อันนี้เรามื้ออะไร
มื้อกลางวัน
อันนี้มื้อกลางวันนะครับ
มื้อก่อนค่ำ
ร้านอาหารในตำนาน ครัวริมบึง ใครมาก็ต้องกิน อ่ะถึงจุดชมวิวแล้วครึ่งทางเนาะยังไม่ถึงอีต่องกัน
ไม่ใช่ครึ่งทางค่ะค่อนแล้วค่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงจะถึงแล้วค่ะอยู่ตรงนู้น
ค่อนแล้วนะ อ๋อ
กว่าจะถึงต่องกูจะอีตุยอยู่นะ
<laughs>
เกือบตุยแล้วค่ะ
แม่ตั้งได้ไหมตั้งเวลาได้ปะ เอาเหรอ เอาพี่อ้น
Life can get busy, life can get tough.
พี่หนุ่มมาหันมา
Hold on to me, baby, I know we'll have enough love to fill us up if we keep on doing all the little stuff like kissing in the kitchen, dancing on the hardwood, spending all night wishing on the stars. Oh, and I put one down for you if I could. Laughing at the table,
รถเขาขึ้นจากนู้นบนนู้นเลย
drinking wine on the back porch.
เดินไม่ชัน เนาะ เราพักที่ไหนคุณวิมล
ข้างบนนั้นเนินช้างศึกมันไม่ต้องเดินขึ้นเนินอะไรแล้วรถไม่จอดถึงเลยใช่ปะ
รถจอดถึงปุ๊บก็เดินหาจุดถ่ายรูป
อ๋อนั่นแหละไม่เดินขึ้นเนิน
ประมาณนั้นเองค่ะ แล้วก็รถก็จะรอเรากลับมาด้วย
โอเคค่ะ ไปตรงนู้น รถอยู่ตรงนู้นเดินไปทางนี้ดีกว่าอ้นมันจะได้ไม่ต้องขึ้นมา เอ้ยมันก็เหมือนกันเว้ย
เหมือนกันต้องนั่นอยู่ดี
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทางนี้ดีกว่า
ใช่ กลับมาก็มีไฟสวย
เดี๋ยวค่ะกลับเราเดินไปวงกลม กุญแจอยู่ที่พี่มนต์ใช่ไหม กางเกงสวยนะจ๊ะเกียรติ
ๆหนูไปถอยมือสองมาแม่ตัวละ100 บาท เพราะเดี๋ยวแดดหมดมันจะนั่นอ่ะ มันจะขึ้นไปทันมันตกไหมอ่ะ
ฮึบ โอ๊ย
โอ้ยแม่ระวัง
เดี๋ยวมันพลิกเธอ
เดี๋ยวเผ็ด เติมกันในมุกนี้
เขินเลยบอกเดี๋ยวมันพลิกสองคนนี้เขาบอกเผ็ด
เออดีนะมันไม่ต้องเดินมา มนต์จ้ะเตรียมจ่ายแล้วนะ
ร้านอาหารข้างล่างเขาก็บอกวันเพิ่งหนาววันนี้นะ ร้านอาหารข้างล่างอ่ะ พอพี่มาถูกวันเนาะวันนี้เพิ่งหนาวเขาบอก อากาศใช่ไหมพี่อ้น
ถึงแล้วเนินช้างศึก
เขาจะคัดหล่อๆไว้เพราะสาวๆจะมาถ่ายรูปด้วย
โอ้ my god ลมหยุดพอดี
เขาเก็บขาลงขาขึ้นเขาบริการฟรี
ขึ้นฟรีใช่ไหมคะ ลงเสียตังค์
ถึงแล้วถึงแล้วไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
ต้น
ทำไมอ่ะ
ก็มันเจ็บขา
อ๋อค่อยๆเดินพี่อ้นมันขึ้นไม่สูงเราจะขึ้นไปดูทหารกันไหม
เนินช้างศึกพี่อ้น
ดูได้
เคยเห็นแล้ว
<laughs>
เคยเห็นแล้วทหาร
ได้แม่ โอเค อุ้ยมีหมวกมันด้วยอ่ะ แม่อย่าไปยืนใต้ลมพี่อ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวนั่น ตรงนี้เขาเรียกเนินช้างศึกนะคะเขาจะมีวิวให้เราถ่ายรอบตัวเลยสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วเขาก็มีพ็อปเป็นทหารด้วย
นู่น
สองรูปพอ
รู้ป่ะ สวยเนี่ยมือถือถ่ายสวย
อุ้ยสวย
พี่บนหลับตาเอาไว้
แน่ <laughs> ใช่เออพี่อ้นพูดถูก
ตาปิดตาตาปีไม่เห็นกันเนี่ยเห็นว่าเปิดตา
เห็นไหมพี่อ้นอย่ามาใส่ร้ายหนู
เนี่ยหลับตา
สวย สวยมากก็ตอนหลับตา
นี่ในไป ในนู้น เราเป็นมานานแล้ว สามีเป็นช่างภาพค่ะ
เธออันนี้มันเกิดจากอะไรอ่ะเลนฉันเหรอ
เอาเลยสวยเลย
ไม่เอาว่าแสงมันทำให้มันเป็นสีส้ม
มันเหมือนหน้าไปเดินอะไปเดินจริงๆมันไม่อย่าง
ใช่ใช่ไม่ได้มันเป็นพงหญ้า
เออมันเหมือน พื้น
โอ้แต่ว่ามันลงไปข้างล่างได้นี่
แต่เขาก็ต้องมีคนเดิน
มันมีหมู่บ้าน
มันมีคนเดินนะแบบแนว
เขา
และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงเนินช้างศึกค่ะ ซึ่งอากาศดีลมแรงมาก แต่แรกคิดว่ามันจะไม่หนาวเย็นเลยอะคือมือเย็นเลยนะ แล้วก็ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้ว นับยังไม่ถึง10เลยพระอาทิตย์ตกไปแล้
หน้าหนาวของจริงนะครับมาเยือน่
ว ใช
ใครมาเนินช้างศึกตอนนี้ต้องเตรียมเสื้อกันหนาว
ขึ้นมาข้างบนน่ะต้องใส่เพราะว่าลมแรงมากใช่
ลมแรงมาก
แต่ถ้าอยู่ข้างล่างก็แค่เย็นๆได้อยู่ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องก็เตรียมตัวมาให้ดีเพราะว่าต้องตากลมแรง
ใช่ค่ะ
นี่คือพระอาทิตย์ตกตอนเย็นครับบรรยากาศ
ใช่ เห็นไหม
รอบๆ
ตกไปหมดแล้ว นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตกเลย
<laughs> ตกเร็วมากต้องมาเฝ้านะครับ
ใช่ ดูจากทรงผม ลมแรงมาก
<laughs> ลมแรงลมแรงสุดๆ
คือแบบหัวเย็นเลยอ่ะ เออ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งว่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเนี่ยสวยงามขนาดไหน
ใช่ โอเค
โอเคแล้วเจอกันอีกทีตอนเช้า
จ้า
มันบรรยากาศคือมันไม่อยาก
เราอยู่บน
เนินช้างศึกเหมือนเดิมค่ะ
ยามเช้านะครับ
ใช่ ลมแรงมาก
ดูนักท่องเที่ยวเช้านี้นะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะ ทุกคนรอ
อาทิตย์จะขึ้นอีกในเวลา 8 นาทีข้างหน้านี้ เดี๋ยวรอ
ดูพยากรณ์อากาศเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเรารอดูพระอาทิตย์ขึ้น จะดูให้
ใครจะมาช่วงนี้นะเตรียมมาดีๆนะครับบอกเลย
ทำน้ำหนักมาด้วยนะคะ
ลมแรงมาก
ทำน้ำหนักมาให้เต็มที่
นะน้ำหนักเราดีหมอบอกว่าน้ำหนักแค่นี้ดีแล้วนะ เรายังจะปลิวเลยอ่ะ เออ
หมวกไหมพรมห้ามขาด
มายืนข้างนี้
มายืนข้างนี้ค่ะ มาเซลฟี่กับ
มาเร็วอ้นมาเร็วอ้น
พี่อ้นพี่อ้นพี่อ้นเข้ามาเลย
มาแยงหน้ามา ในนุ่มมานุ่ม
หนุ่มหนุ่มไม่เข้าหนุ่มไอ้หนุ่ม
อ้นเนี่ย
ไม่บางเดี๋ยวพี่อ้นพี่อ้นมา
อ้นมาทางนี้อ้นมาทางนี้เออโอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เราก็รอพระอาทิตย์ขึ้นอีกสักประมาณ 5-6 นาที เพราะตอนนี้ว่าแสงมาแบบเริ่มจ้าๆแหละ ขึ้นมาดูจริงๆ พยากรณ์เขาบอกว่า
แล้วไม่ถ่ายพระอาทิตย์แล้วเหรอ
ดูค่ะ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงเวลาก็คือ 6:29 นาที หนูส่องไปเร็วพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว
แต่เราไม่น่าจะได้วิวที่สวยเรามาช้าไปนิดหนึ่งไม่ได้จองที่ลมแรงมาก
ไม่เป็นไร
เอาบรรยากาศไปดูแล้วกันเนาะ
ใช่ เพราะเมื่อวานเราได้พระอาทิตย์ตกไปแล้ว
ใช่
สวยอยู่พระอาทิตย์ตกเมื่อวาน
ที่เห็นเราใส่หน้ากากนี่ไม่ได้กลัวโควิดนะ
ลมมันแรง
ลมมันแรงกันน้ำมูกมันไหล
ใช่ค่ะ
ใส่หน้ากากก็ช่วยได้นะ
ใช่
น้ำมูกมันก็จะไม่มี ช่วยได้นิดหน่อย ลมแรงจริง
สรุปแล้วใครจะมาเที่ยวตอนนี้ก็ยังอากาศดีอยู่ มาเลยนะจนถึงปีใหม่เนี่ยใช้ได้อยู่
นี่คือปลายฝนต้นหนาว
เออ
ต้นไม้มันก็ยังเขียวๆอยู่ยังไม่แรงแบบหน้าหนาวนะกำลังสวยเลย
ใช่ แห้งเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้แห้งแล้งอะค่ะ เป็นแบบ อากาศแห้งๆแล้วว่าอากาศหน้าหนาวแห้ละ
ชื นๆเย็นแบบชื้นๆนะไม่ได้เย็นแบบหนาว
อากาศหน้าหนาวอะ
ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่โอเคละ
ใช่
หมดฝนเราก็ลุยแล้วนะ
ไปนั่งศาลาน้อยไหม
เอา เดี๋ยวไปใกล้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยลงแล้วนะครับ
จิรพันธ์ล่ะ
ตอนเช้าก็ขึ้นกันมาตอนตี
เมื่อกี้อะไรปิวอ่ะ
5 พอพระอาทิตย์ขึ้นสักพักก็ลง
หลังคาคันนี้เหรอ มานั่งใกล้หนู ใช่ ให้พี่อ้นกับพี่หนุ่มนั่ง เออพี่อ้นกับแกนั่งซ้าย
เราก็ลงมาจาก ยอดดอย ไม่ใช่เนินช้างศึก
ได้ยินไหม
ลงมาหน่อยหนึ่งก็เป็น
อ๋อเปลี่ยนคันแล้วเหรอ
หมู่บ้านอีต่อง
ฮัลโหล เออ แล้วเบอร์โทรศัพท์ของคนขับรถมีไหม
สะพานเหมืองแร่
เหมืองแร่
สร้างเมื่อ
สร้าง
แล้วรถใหม่อะไรดีไหม
2482
ไปส่งมานะ
2482
นี่คือสะพานนี้เนี่ย
เมื่อก่อนก็คงเป็นเหมืองเล็กๆเนาะ
อาจจะเป็นไปได้
มันเป็นข้างล่างมันเป็นน้ำนะ
ใช่ ระวังพี่หนุ่มพี่หนุ่มระวัง
อ๋อมันเป็นทางน้ำเก่า
พี่หนุ่มระวัง
อาจจะเป็นเหมืองน้ำ
อย่าห้าวกูขอร้องอะไรไม่มีเปลี่ยนนะมึง
เหมืองอ่ะ
ย้อนด่าดิ ให้ด่าหมดอะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูมุมยอดฮิต มุมตะเกียงตะเกียงตะเกียง มีอะไรเที่ยวมั่งคุณนิมนต์ บรรยายสิ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรง สะพานเหมืองแร่ อ่ะมาโอเคนี่
อุ้ย พอเราเดินไม่ไหวแล้วไง
เราอยู่ที่สะพานเหมืองแร่ตรงนี้ อันนี้เป็นระเบียงป้ายไม้ ตลาดอีต่อง นี่เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวเหมืองแร่นี่ เดินจากตรงที่พักเราไปหน่อยหนึ่ง
ไปกินข้าวทำอะไรให้เรียบร้อย
โอนไปแล้วนะคะ
แต่ว่าลายอาหารเขาหนูไปถ่ายหม้อมา ที่มันไอเนี่ยฟุ้งๆอ่ะควันมันอ่ะ
การบิน
<laughs> มื้อเช้าอากาศเย็นๆเนาะชมวิวบ่อน้ำ แม่ บ้านอีต่อง
เราพาไปดูเหมืองปิล็อกมาแล้วเป็นไงบ้างคะ โดยเฉพาะเครื่องจักรเราข้างหลังเก่าๆเนี่ยน่าจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำเหมืองทั้งหมดในสมัยก่อน ซึ่งตอนนี้เขาก็เอามาเก็บไว้ตรงเนี้ยให้ดูแล้วตั้งชื่อตรงประตูทางเข้าว่าเหมืองปิล็อก
แล้วก็มีปลาคาร์ฟบ่อปลาคาร์ฟ
บ่อปลาคาร์ฟแล้วก็น้ำตก
ตก
แต่เขาเรียกน้ำตกอะไรก็ไม่รู้แต่เพียงแต่ว่ามีน้ำตกแล้วน้ำมันใสมากแล้ว
ใสมากมองเห็นสาหร่ายด้านล่างของ
ใช่
ก้นสระ
เถิบมาอีกสระหนึ่งก็จะเป็นปลาคาร์ฟที่แบบว่าสุขภาพสมบูรณ์ดีสุดๆ
ตัวยังใหญ่
สีสวย
สีสวยมาก
แล้วก็มีปลาแซลมอนด้วย
<laughs> ไม่ใช่ปลาคาร์ฟสีส้ม
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันสีส้ม
นั่นแหละครับก็ทั้งหมดนี้ก็คือ หมู่บ้านอีต่องนะเหมืองปีล็อก
และเมืองปิล็อกใช
ใช่
่
เดินตรงเหมืองเนี่ยมันก็มีให้ดูนิดนึงถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปได้แต่ถ้าใครอยากดูแบบว่าเหมืองเก่าโบราณเขาอยู่กันยังไงก็ต้องเดินขึ้นเนินไปหน่อยนะครับแต่เราไม่ได้ไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างวันนั้น
ก็น่าจะเป็นอะไรที่เขาเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อศึกษาหาความรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่ได้เดินขึ้นไป เราแค่แบบด้านหลังนี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อากาศดีลมเย็นขนาดแดดออกก็ยังเย็นนะครับ
ใช่
เดินเล่นได้สบายๆก็จบทริปอีต่อง
ใช่ค่ะ
เพียงแค่นี้ปิล็อกอีต่องหมู่บ้านอีต่องเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่สะพานมอญนะครับสังขบุรี
ปิล็อก
ก็ดูตอนหน้า EP หน้าก็จะมีสะพานมอญให้ดู
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย